ขณะที่อดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะผ่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารขอให้สั่งการให้สืบสวนกรณีการปลอมแปลงเอกสารการถือหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคหลังจากปรากฏข่าวสารทั้งคลิปและก็เอกสารการประชุมผู้ถือหุ้นนั้นไม่ตรงกันค่ะ นายสุพจน์สุอริยพงศ์อดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยชาวมุกดาหารจำนวน 50 คนเข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารขอให้มีคำสั่งมอบหมายให้มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนตามที่รายการข่าว3มิติได้เสนอข่าวเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนกรณีรายงานการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ITV หรือบริษัท ITV จำกัดมหาชนไม่ตรงตามเอกสารรายงานการประชุมที่เคยมีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้ถึงประเด็นการดำเนินการของ ITV ค่ะ นายสุพจน์สุอริยพงศ์อดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวมีการร่วมกระทำเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนมีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอมอันเป็นการกระทำความผิดอาญาหลายบทหลายมาตราต่างกรรมต่างวาระในลักษณะเป็นอ้างยี่ซ่องโจรอันเป็นการกระทำที่เป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตยอย่างร้ายแรง อีกทั้งยังเป็นคดีที่ประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจจึงเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งคณะทำงานเพื่อสืบสวนสอบสวนกรณีดังกล่าวให้เกิดความกระจ่างโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ร้องทุกข์เนื่องจากมองว่าเข้าข่ายความผิดอาญาแผ่นดินค่ะ
ในส่วนของคลิป เสียงนะครับในการประชุมกับในตัวที่รายงานการประชุมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งแหละมันเป็นความผิดตามพรบ บริษัทมหาชนจำกัดนะครับแล้วก็ส่วนนี้มันเอามาเป็นหลักฐานในการที่จะ สกัดกั้นไม่ให้คุณพิธาเนี่ยนะครับได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยซึ่งถ้ามองจริงๆมันเข้าข่ายความผิดแล้วก็ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปสืบสวนนะครับเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ซึ่งมันมีการทำเป็นขบวนการเป็นขั้นเป็นตอน
นอกจากนี้ในรายละเอียดเอกสารผู้ร้องยังได้ระบุว่าขอให้ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ที่มีอำนาจสืบสวนการกระทำความผิดตามที่มีการกล่าวมาทั้งหมดและดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำความผิดต่อไปค่ะ